คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็มาพบกับน้ำเชียในงวดวันที่1กรกฎาคม65เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้น้ำเชียสิพาไปตามปู่สายเขมรเด้อค่ะ เลขปู่ส่งมาให้ชุดแรกปู่กะเข้าอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม0770เลขตารางปู่กะเข้าแต่ว่าปู่ไปตัดออกค่ะ เข้าแต่เลขวิ่งเนาะค่ะปู่เพิ่นให้เลขวิ่งมากก็คือ9กับ0บนค่ะ เข้าค่ะท่านผู้ชมปู่บอกว่าเลขวิ่งปู่นี่แม่น38งวดยังบ่หลุดค่ะ งวดว่าหันปู่เพิ่นก็ว่า9กับ0อย่าไปซื้อเด้อมันบ่มานำกันค่ะ ก็แม่นความปู่อีหลีมื้อนี้ปู่เพิ่นว่า เอาเลขบ่น่าลงทุน ไปปล่อยให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นแนวทางสะก่อนเด้อน้ำเชียปู่ว่าจังซี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่น้อง FC หลายคนหลายกลุ่มหลายท่าน เพิ่นก็มักเลขบ่น่าลงทุนอยู่ค่ะเพราะว่ามันลดต้นทุนได้ค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังปู่น้ำเชียก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาตัวเลขให้เด้อค่ะท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะไปรับชมรับฟังปู่กันเลยค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
เออสาธุ
ค่ะ ปู่ เป็นจังไหนค่ะปู่
อ่า ว่าจังได
โอ้ยเลขเข้าอยู่ปู่ก็ไปตัดออกเนาะค่ะปู่แต่ว่าเลขเงินห้างนั่นเข้าอยู่เนาะปู่เนาะ
เออเรียกเงินห้างกับเขาอยู่เงินห้าง
ค่ะ เลขเงินห้างก็07เต็มๆค่ะเลขในตาราง ก็ เข้าแล้วปู่ก็เอาออกมา คือเปลี่ยนใจปู่ค่ะท่านผู้ชมไปเน้นโตใหม่พุ่นน่ะค่ะ
ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเขาเจ้ามาจากอุดรเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเซียนไหนมา
ค่ะ
เขาเจ้าว่า0 0กับ7บ่มานำกันได้ปูว่าซั่นว่า
โอ้
ไปเคลียร์คนอื่นหลายก็เลยขาเจ้าของตายซ้ำ ก็เลยตัดทิ้งซะ
<laughs> ปู่ก็เลย ค่ะ
มันก็เลยเป็นหอยลอยน้ำขาด เอาจางมันตกมันผ่านไปแล้วก็คือมันก็เอาจำเป็นละนำ
ค่ะ
ไปโทษกันก็บ่ได้
แม่นอยู่ดอกค่ะปู่
เสียค่าปล่อยไปบัดมันค่ามันดังโพดค่ะ
ค่ะแฮงอยู่ผู้เดียวเนาะปู่
ค่ามัน ค่า ปล่อยถูกถ้ามันดังโพดก็เสียอันตรายคือว่าน่ะดีแล้วล่ะเพิ่นปล่อย
ค่ะ
เข้างวดนี้งวดหน้าค่อยว่ากันใหม่คืองวดที่ผ่านมาบ่
ค่ะ อันเลขวิ่งกะเข้าเนาะปู่น้ำเชี่ยสิเก็บสถิติไว้ก่อนเด้อค่ะปู่
เออเอาพักกัน
ค่ะเพราะว่าพี่น้อง
มา
เพิ่นกะสิซ่อมเบิ่งก่อนค่ะปู่
บ่ต้องซ้อมสิไปซ้อมมันหยัง
<laughs> อัน
ซ้อมมันหยัง
น้ำเชี่ยกะบ่ทันได้เคยลงคลิปปู่หัวก็เป็นคลิปแรกงวดว่าหันเนาะปู่ ค่ะ บัดนี้ก็รู้แล้วว่าเลขวิ่งปู่เข้าอีหลีค่ะ
นะ คุณละ เลขวิ่งก็สิปล่อยให้พุ่นละมันที่มันออกพุ่นละบัดนี้
ค่ะ มื้อนี้
เพื่อเอาไปใส่เอา เลขซ่องเลข6ตัวในตารางก็พุ่นละใกล้ๆมือมันพุ่นละให้เพิ่นปล่อยซะก่อนเซียนใหญ่ๆเขาเจ้าปล่อยซะก่อน
ค่ะ
เพราะมันสำนักน้อย
เอ้อปู่ก็เด้อ
อาจารย์ใหญ่ดังๆเพิ่นปล่อยซะก่อน
ค่ะ
เฮาจะเป่าไปกระตือรือร้นมันให้เพิ่นปล่อยมาโลดตัวใดก็เขาเจ้าปล่อยมาโลดเฮาค่อยเอาบัดสุดท้ายเอาก็ได้
ค่ะ ค่ะ เอาปู่
ค่อยเอาบัดสุดท้ายเอา
มื้อนี้สิปล่อยเลขอันบ่น่าลงทุนให้น้ำเชี่ยบ่ปู่
อันซุมบ่น่าลงทุนนี่อันผู้มักลงทุนก็เอาไป
อืมค่ะ
ผู้มักลงทุนก็ไปซื้อเด้อถ้าผู้บ่มักลงทุนไปงบประมาณก็หยุดไว้
ค่ะ ค่ะ
พากันหยุดไว้
ค่ะ ปู่น้ำเชี่ยกะสิเป็นคลิปแรกที่ว่าเลขบ่น่าลงทุนนี่ น้ำเชี่ยขออนุญาตถามปู่เนี่ยค่ะว่า มันเดินดีมาหลายปานใดแล้วค่ะปู่
ว่ามันก็สิบ่30กว่างวดแต่บ่30 40งวดโอ้จังได๋น่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นแค่ปลายปากกาเนาะปลายปากกากับเอิกเฮาก็เอาแน่นอนบ่ได้ดอก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ในเมืองนอกพุ่นเฮาก็อยู่กลางป่าที่เฮาก็บ่รู้จัก
<laughs>
เอาแค่คำนวณเฮาไว้ซื่อ
ค่ะ เดี๋ยว
อัน
เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปบอกเพิ่นดอกปู่น้ำเชี่ยอยู่ไกลอยู่ <laughs>
ไปบอกเพิ่นใหญ่มันออกเด้อล่ะตัวว่าบ่มานำกัน
ค่ะ เอาบอกไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปู่ อัน มีตัวไหนเนี่ยค่ะ น้ำเชี่ยขอเด้อปู่บาดนี้
เอามันก็บ่มีหลายตัวดอกก็มีหน่อยๆนึงคือสิตัดลงได้อยู่ดอกเลข100คู่ก็สิเหลืออยู่คู่นึง2คู่คือเก่าหั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันมี4 5 8 9เด้อ
4589ค่ะ
อันนี้บ่มานำกันเด้อสุดทั้งเนี่ย
อืม ค่ะปู่
บ่มานำกันภายใน4ตัวนี้บ่มานำกัน
บ่กอดกัน ค่ะ
บ่กอดกันพร้อม
ค่ะ
หรือไกลว่ามันสิพาล็อกมาก็บ่รู้จัก
ค่ะ
เอาบัดนี้ เอาตัวไม้เด้อบัดเด้อ 2 3 2 3 7 8ไม่มาด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็2 3 4ไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
4กับ5ไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
บัดนี้เอาจุ่มเลขดับกูอันนี้ดับล่างเด้อดับล่าง
อะปู่อันซุ่มเป็นแถวนี่ดับบนบ่ค่ะ
ดับล่างดับล่าง
อัน
ดับล่างดับล่างตัวตรง
อันบ่ค่ะปู่อัน4 5 8 9นี่ดับหยังค่ะ
อันนี้ดับเบิดทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อเลขตั้งหลักซุ่มนี่ดับบนล่างหมดเลยค่ะ
แม่นบ่มานำกัน
บนล่าง ค่ะ
อันผู้เพิ่นมักก็เพิ่นซื้อไป FC ผู้ออกไม่ออกเพิ่นก็เพิ่นซื้อผู้บ่มักก็บ่ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเพิ่นไปซื้อถ้ามัน เบิดหลายอันผู้เพิ่นบ่เชื่อหวยเฮาก็ให้เพิ่นเอาลงไป
ค่ะ
เพราะว่าปู่กับมันก็ลงช่องน้ำเสียแต่ว่าช่องอื่นๆเพิ่นมากันหลายช่องคือกันนั่นล่ะ
ค่ะ
เจ้าก็เอาไปคือกันผู้ใดมาก็สิปล่อยแต่อันเลขบ่มานำกันนี่ล่ะให้ก่อนเพราะว่าปู่ก็บ่เฮ็ดหยัง
ค่ะ ค่ะ เอาปู่บาดนี้ดับล่างติบ่ดับล่างบ่ค่ะปู่บาดนี้
ดับล่างตัวตรง
ตัวตรง ค่ะ
03
03
14
14
25
25
36
36
47
47
58
58
69
69
70
70
81
81
92
92ค่ะท่านผู้ชม
นั่นแหละมีข้อนั้น
ค่ะ
ดับล่างตัวตรงท่านผู้มักครับกับกลับแต่ว่าคันมันดับจังซี่มันบ่มาแต่เด้ล่ะ
ปู่ อืม
ตัวบางทุกงวดกับตัวตรงกับบ่มาตัวกลับกับบ่มาดับล่างเด้อ
ค่ะ
ดับล่างบ่ได้ดับบน
อ่ะ ปู่น้ำเชี่ยขอถามหนะค่ะถ้าสมมุติว่า เลขล่างนี่ปู่ดับ03แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ถ้าสมมุติว่า พี่น้องเพิ่นอยากรู้ว่าคัน30นี่บ่ดับแม่นบ่ค่ะปู่
ก็ตัวล่างนี่ก็ขั้นดับก็คือตรงไปเลยบ่มานำกันเลย
อืม กลับก็บ่ได้ตรงก็บ่ได้
ก็ แม่น
ค่ะดับก็คือจบไปเลยค่ะท่านผู้ชม
ก็อย่าไปเชื่อคักหลาย
ค่ะครึ่ง
คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่าที่ภูเขาไปเด้
ค่ะ <laughs> ฮ้อนบ่ปู่
ปฏิว่าปู่สายเขมรดับตัวไหนออกตัวนั้นไม่ได้
<laughs> อัน
ดับตัวไหนออกตัวนั้นนี่
ถือเคล็ดเนาะปู่เนาะ ถือเคล็ดค่ะ
เอากะเอาใส่พื้นที่เพื่อเอาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไหนพอลงทุนเอาจังคนลงทุน
ค่ะ ค่ะ
ไหนคนไหนพอเสี่ยงเขาก็จังไปเสี่ยง
ค่ะ
คันบ่มักเขาก็เลื่อนผ่านคันบ่มักเขาก็จัดไป
ค่ะแม่นอยู่ค่ะปู่
เอาไปเป็นแค่แนวทาง
ค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเสียบ้างบ่เสียบ้างเลขดับ
อันนี้
ค่ะ
แต่เฮาก็การันตีบ่ได้เนาะคือว่าน่ะการันตีบ่ได้
ค่ะ
แต่มันสิเกิดแต่มันเกิดอันไหนสิออกแต่มันออกกันตัว
ค่ะ
ผู้บ่มักผู้บ่เชื่อเลขดับผู้เขมรกับฟาดมันโลดบ่ได้ว่า
<laughs> ค่ะ
โอ้สายช็อตก็หลายว่านี่ตุดตัดตุดตัด
ค่ะ เอาปู่บาดนี้ เลขเด่นเลขวิ่งเลขจับคู่ก็ใกล้ๆมือพุ่นล่ะค่ะปู่ว่าค่ะ
เลขจับปูเลขจับหยังก็สิใกล้ๆมือค่อยสิว่ากัน
ค่ะ
เลขวิ่งก็สิคือกันเพราะว่าให้เพิ่นปล่อยซะก่อนซะให้เขาเจ้าปล่อยก่อนโลดบางนึงหั่นโอ้ตกใจคักศูนย์มาเบิดทุกสำนัก เขาเจ้าคือได้แน่นอนแท้เด้
อืม ค่ะ
งวดนี้ก็สิบ่มาอีกบ่ศูนย์นี่
มาแล้วปู่
มาแล้วบ่เอามา
มาแล้วค่ะ
แต่ว่าปู่สายเขมรสิตัดออกอยู่ดอกมันมาดูโพด
ค่ะ
<laughs>
อันมาคักแล้วปู่แต่ว่ากะ
มาแล้วแม่นบ่
ค่ะ
โอเคคันมาแล้วก็จังไป
ค่ะ
อันอีกเทื่อนึง
ค่ะรอเด้อค่ะปู่
ฮะ
อันน้ำเชี่ยรอปู่เด้อค่ะ
เอาจ้ะสาธุก็จังค่อยว่ากันใหม่ยาม
ค่ะ ค่ะ ปู่น้ำเชี่ยรบกวนส่ำนี้เด้อค่ะ ปู่อยู่ดีมีแฮง
เอา
น้ำเชี่ยกราบนมัสการค่ะ
สาธุสาธุเจริญพรเจริญพร
สาธุค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ปู่เพิ่นกะว่าน้ำเชี่ยเอาเลขดับไปให้พี่น้องเป็นแนวทางแน่ฮะค่ะ พี่น้อง FC มักค่ะ อันในคลิปนี้มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะ เพราะว่าเลขบ่น่าลงทุนของปู่ปู่กะว่า38งวดยังไม่หลุดค่ะ เท่ากับเลขวิ่งเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ38งวดยังไม่หลุด ยังบ่หลุด ค่ะ ดับบนดับล่างค่ะ เลขจับคู่ของปู่นี่คือดับล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม03นี่คันซื้อ30นี่ก็ดับคือเก่าค่ะ ตามสูตรปู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน สวัสดีค่ะ